นี่ไปตั้มมาซื้อห้องเรียบร้อยแล้วครับวันนี้ ไปแล้วครับบ๊ายบาย สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับบ่าวน้อยบ้านนาไม่เคยลืมถิ่นดาวดินถิ่นเมืองเลยครับ วันนี้ครับช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับทำการพาบอสนะครับไปซื้อห้องแล้วก็โอนโฉนดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็พาไปเปลี่ยนชื่อในกรมไฟฟ้านะครับการไฟฟ้า นครหลวงเปลี่ยนชื่อ มิเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งก็ขอมิเตอร์ใช้ไฟเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของช่วงบ่ายนะครับทีมงานนำชัยนะครับผมก็ เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือที่จะไปทำการรีโนเวทห้องแล้วนะครับผมก็ใส่รถมานี่เลยนะไปดูกันเลยครับ นี่นะครับก็คือเครื่องไม้เครื่องมือที่เราจะใช้ในการทำการรีโนเวทห้องนะครับผม เตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนหนึ่งก็ขนขึ้นไปห้องแล้วนะครับ ตึกที่เราจะทำการรีโนเวทห้องนะครับเป็นตึกหนึ่งนะครับผมชั้นห้านะครับผม ให้ดู รอบๆนะครับบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวเรา จะไปดูชั้นห้ากันเลยนะครับ เมื่อเราเดินขึ้นมาถึงชั้นห้านะครับผมเราก็ เดี๋ยวด้านซ้ายมือมานี่เลยนะครับผม ห้องก็จะเป็นห้อง สามสองหนึ่ง นะครับ ขออนุญาตทำความสะอาดนะพี่นะ ห้องนี้เลยนะครับสามสองหนึ่ง ทับหนึ่งแปดแปดนะครับ ทำการซื้อขายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่ง ทางผู้เจ้าของเขาลืมเอา ลูกกุญแจมาให้นะครับก็ ทีมงานนะครับนำชัยของดาวดินก็ เตรียมเหล็กมาตัดเลยนะครับนี่ ตอนนี้ก็คือบริหารการตัดโดย ช่างเล็กนะครับผมถอดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วข้างในจะถอดยังไงทีเนี้ย
เขาล็อกกุญแจตรงนี้อีก
แล้วแจ้งนิติยัง
กำลังไปแจ้งครับผม ซึ่งตอนนี้ทางบอสใหญ่กำลังเดินทางไปแจ้งนิตินะครับผม โฉนดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พอเปิดนะครับในส่วนของ ไม่กุญแจนะครับขอเรียบร้อยก็จะเป็นลูกบิดนะครับก็จะพังเลยนะครับ ยังไงบอสก็จะเปลี่ยนใหม่อยู่แล้วนะครับผม ครับ
บอสมาเปลี่ยนนี่
เดี๋ยวเรียนปล่อยให้ทีมงานนำชัยนะครับผมทำการรื้อลูกบิดก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวรอค่อยมาให้กำลังใจกันต่อนะครับผม หลายท่านคุ้นหน้าคุ้นตานะครับหลังจากเสร็จห้องสองสามห้องที่ผ่านมานะครับผมนี่ เดี๋ยวค่อยมาแนะนำตัวนักแสดงกันนะครับผมประมาณนี้ก่อนครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับผมลูกบิดนะครับ พังลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่
เสียเสียพี่พักเลยเสียพี่เสีย
พังลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับครับ ลูกบิดก็อยู่ตรงนั้นนะครับนี่ มองแม่งอยู่นั่นนะครับผม โอเคนะครับ อันนี้เป็นสภาพนะครับก่อนที่จะทำการรีโนเวทนะครับ เอารวมๆกันไว้เลยพี่พุทธ โอ้ โอเคขอบคุณครับ นำชัยนะครับวันนี้ก็ แปดคนนะครับผมที่จะร่วมรีโนเวทวันนี้นะครับ นี่ครับ เริ่มขยับขยายแล้วเริ่มทำหน้าที่ตัวเองแล้วนะครับผม ใครที่ดื่มอยู่ก็พอเห็นกล้องก็เริ่มจะขยับขยายแล้วอย่างตัวอย่างเช่นช่างเกมเป็นต้นนะครับผม อันนี้ช่างศักดิ์นะครับผมคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ ให้ดูบรรยากาศ เดี๋ยว นี่บานเกล็ดนะครับเปลี่ยนหลายช่องเหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาสำรวจแล้วก็จะทำการ แกะเปลี่ยนต่อไปนะครับผม นี่นะครับช่างเล็กนะครับตอนนี้ยังไม่มีไฟครับช่างเล็ก กำลังไปขออยู่น่าจะใช้เวลาสองวันขอมิเตอร์ใหม่ อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ครับ น้ำน่าจะไหลอยู่ โอเคนะครับผมดาวดีถิ่นมาเลยก็ขอ ให้ดู บรรยากาศวันแรกนะครับก่อนที่จะทำการรีโนเวทประมาณนี้นะครับผมก็ หลังจากวันนี้ไปก็ทีมงานก็จะเข้ามาทำการรีโนเวทแล้วนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ดาวดินถิ่นเมืองเลยแล้วก็บริษัทนำชัยวิศวกรรมและบริการนะครับรับต่อเติมตกแต่งทาสีรีโนเวทห้องนะครับ มาสนใจสอบใช้บริการทักมาสอบถามได้นะครับ สำหรับวันนี้ดาวดินถิ่นเมืองเลยขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย บอสให้เกียรติเข้ามาดูห้องนะครับเดี๋ยวเราไปดูบอสกันเลยนะครับ
ไม่ไม่ต้องใส่เหล็กแล้วใช่ไหมล่ะ
อ่า บอสเข้ามาชมห้องนะครับ
ต้องล็อก
บอสเข้ามาชมห้อง หลังจากทำการซื้อขายแล้วก็ไปขออนุญาตทำการรีโนเวทนะครับ บอสเข้ามาทำการ ชมห้องครับ บอสตั้มนะครับ
เปิดได้ไหมล็อกมัน
โอเคนะครับให้บอสเช็คตัวบานเกล็ดก่อนนะครับเนื่องจากเป็นระบบเดิมนะครับบอสกำลังการเช็คอยู่ว่าจะเปลี่ยนใหม่ไหมนะครับ ดาวดินจะพาไปดูนะครับผม การรีโนเวทรวมตัวพลังกันครั้งยิ่งใหญ่ของนำชัยวิศวกรรมและบริการนะครับรับรีโนเวทตกแต่งห้องนะครับงานทาสีตกแต่งงานขนย้ายเฟอร์นิเจอร์นะครับ วันนี้เราอยู่ที่แฟลตเคหะร่มเกล้านะครับตึกหนึ่งชั้นห้านี่นะครับ ช่างเล็กนะครับไล่แค่นะครับวันนี้ มีส้มแล้วก็ ช่างไหมนะครับผม มีช่างวุฒินะครับผม มีช่างต่อครับ กำลัง เนื่องจากว่าฝ้ามัน แตก ลอก หลุด ล่อนนะครับผมก็ทำการแซะออกนะครับเพื่อจะได้ทำการฉาบสกริม เราก็จะได้ทาสีนะครับ ชั้นห้าจะเป็นชั้นเดียวนะครับที่ด้านบนเป็นฝ้าให้นะครับ ปกติแล้วก็ชั้นอื่นๆก็จะเป็นปูนเลยนะครับเป็นแผ่นพื้นเลยนะครับ ฝั่งด้านหลังนะครับเป็นระเบียงนะครับก็จะเป็นเฮ้ยระวัง ช่างเป้นี่นะครับผมช่างใหญ่ของเรานะครับ แล้วก็ช่างศักดิ์นะครับ ตบคู่กันนะครับ เตะฝ้าฝั่งนี้เป็นปูนนะครับฝั่งระเบียงนะครับ ด้านหลังห้องนะครับ จะมีช่างเจมก็ล้างในห้องน้ำนะครับ เจ็ดคนนะครับสำหรับวันนี้เข้าหน้างานวันแรกนะครับ งานค่อนข้างเดินไปได้เยอะเลยนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับพ่อพ่อแม่แม่ติดตามเป็นกำลังใจให้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว ดาวดินจะมาอัปเดตอยู่เรื่อยๆครับ นี่เราอยู่ในห้องน้ำนะครับผมก็เราจะไปดูกันว่าด้านบนเป็นไงบ้างนะครับตอนนี้ก็ช่างเจมมาเฝ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะสำหรับห้องน้ำ อันนี้ชั้นห้านะครับ ไปแล้วครับ ขึ้นไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ อืมด้านบนก็โล่งอย่างนี้เลยนะครับ ชั้นห้าจะเป็นหลังคาเลยนะครับ ท่อต่างๆนะครับ
แต่วันเป็นตะอย่างมาเลยว่ะ มันยังตามหากันเลยเลย
อืม คือด้านบนนะครับ
เดี๋ยวเบิ้งบ่เสียเดี๋ยวเบิ้ง
ขึ้นไปได้ไหม
นั่นแหละเบิ้งน้ำท่อแตกน้ำน้ำไหลน้ำคลอง น้องบนบรุษออกไปเลย เดินไปเลยเบิ้งแต่สายไฟอ่ะ
อ๋อนี่ด้านบนอ๋อมีกั้นอยู่นะครับระหว่างห้องกั้นอยู่นะครับ
อืม ตั้งอยู่แต่ของหัวมันได้หนึ่ง
อันนี้ห้องในห้องนะครับนี่ นี่นะครับ โอเคนะครับมาให้ดูกันประมาณนี้นะครับ โอเคครับผม นี่เป็นห้องน้ำ
เป็นไง
โอเคครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับห้องน้ำ สำหรับ
มาเลยอ่ะ ห่วย
ชั้นห้านะครับห้องน้ำบนสุดเลยนะครับเป็นฝ้าโอเคเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จจากงานหยาบนะครับผมใช้เคียงแซะนะครับฝ้า ใกล้เสร็จแล้วนะครับด้านบน ก็จะส่วนหนึ่งจะเริ่มใช้กระดาษทรายนะครับขัดตามเหล็กตามอะไรแล้วนะครับผม ดูครับของเรานะครับ เตรียมเครื่องมือนะครับผม วันนี้มาช่วงบ่ายนะครับมาใช้ทีมงาน ลุยมาเลยวันนี้ช่างเล็กนะครับผม วันนี้เรายังไม่ไม่ไม่ได้สัมภาษณ์กันนะครับเพราะว่าเนื่องจากงานมันเร่งมันรัดนะครับผมก็ ให้ดูนะครับการรีโนเวทนะครับในรูปแบบฉบับของนำชัย นะครับผมก่อนนะครับ สุดยอดในช่างเล็กของเรานะครับ เดี๋ยวมีโอกาสนะครับได้ทักทายกันแน่นอนนะครับ เอฟ ซี นะครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับ ข้างล่างนะครับ มีถนนใหญ่เลยนะครับ ฝั่งนี้ก็บิ๊กซีแขร่มเกล้าฝั่งนี้ตลาดเกรียงไกรนะครับ มาแล้วนะครับ ความสะอาดนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวให้ทีมงานทำงานต่อครับช่างรวดเร็วมากเลยช่างเต้นะครับ